สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้สิพามาคั่วหมูพี่น้อง คั่วหมูแซ่บๆ ใส่ผักบั่ว มากินนำกันนะครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับผม คั่วหมูครับ นี่ครับ กำลังคั่วหอมๆ นี่ครับ กำลังได้ที่ หมูก็สุกแล้วก็ใส่ผักลงไปนี่ครับพี่น้อง หอมๆ ควันทวนๆ แล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มาเด้อสุผู้สุคนครับ นี่คั่วหมูครับ วันนี้แซ่บๆ ด้วยกันครับ นี่ ผู้ใดทันได้กินข้าวก็มาครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ คั่วหมูครับพี่น้อง วันนี้กินหลายคนนะครับพี่น้อง นี่คั่วหมูครับ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ ควันเริ่มควันทวนๆ ขึ้นแล้ว นี่ หม้อ ใส่น้ำลงไป หม้อกำลังเดือดครับพี่น้อง มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ ขอบคุณการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ครับ นี่ เดี๋ยวให้หม้อเดือดจักหน่อยก็สิสำเร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ ตักให้เบิ่งครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ สุผู้สุคนครับ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่ ซิมเบิ่งมาซิมเบิ่ง นัวครับ นัวแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ